สวัสดีครับ ลุงจงมาแล้วครับ มาพร้อมกับ วันนี้ลุงจงก็เอาพระมาอวดเพื่อนๆอีก เช่นเคยครับ วันนี้มีพระปิดตา <coughs> วันนี้มีพระปิดตา มาอวดเพื่อนๆครับหนึ่งองค์ นี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง เนาะประมาณนี้นะครับ ข้อมูลได้แค่นี้ <laughs> ข้อมูลมีแค่นี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาสาระกันเลยนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี่ก็มีหลายพิมพ์หลายพิมพ์นะครับ แต่ลุงจงไม่มีข้อมูล องค์นี้เป็น น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ใหญ่เนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลุงจงลงกล้องลองดูจะเป็นยังไง จะได้ดูเนื้อหาสาระกันใกล้ๆนะครับ ด้านหน้านะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ แล้วก็มีปิดทอง มองดูเหมือนมือเหมือนจะมีนิ้วนะครับ เหมือนจะมีนิ้ว ประมาณนี้นะครับ สะดือองค์พระก็สะดือเขาเรียกสะดือเป็นหลุมสะดือเนาะ ตรงนี้เนี่ย เท้าก็ดูเหมือนจะมีนิ้วนะครับ เหมือนมีนิ้วนะครับ ดูตรงเท้านิ้ว นิ้วเท้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาเรา ฝั่งซ้ายขององค์หลวงพ่อนะครับ ดูบางมุมจะเห็นเป็นนิ้วนะครับ เดี๋ยวดูตรง เนี่ยครับมุมนี้นะครับ จะเห็นเป็นนิ้วเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย เพราะความชัดเจนก็ได้นะครับ โอ้แต่ลุงจงเนี่ย ไม่นิ่ง เดี๋ยวลองขยายก่อน นี่นะครับ ตรงนิ้วเท้าของหลวงพ่อนี่เป็นนิ้วเลยนะครับ ฝั่งขวาของเราจะเป็นนิ้วเท้าฝั่งซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ สะดือก็สะดือโบนะครับสะดือโบ แล้วก็แขน นี่เป็นกล้ามเป็น ล่ำเป็นกล้ามเลยนะครับขึ้นกล้ามเลยนะครับ มือนี่ก็น่าจะเป็น นี่นะครับเป็นนิ้วนะครับมองเห็นเป็นนิ้วเลยนะครับ ลุงจงไม่นิ่ง ลุงจงมือไม่นิ่ง นี่นะครับ ส่องผ่านกรอบกระจกเข้าไปนะครับกรอบพลาสติกเข้าไป ก็ได้แค่นี้นะครับความชัดเจนเนาะ ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองปิด แผ่นใหญ่เลยนะครับแผ่นใหญ่ ลงกล้องลองดู นี่ครับดูเนื้อด้านหลัง มี คราบลักแล้วก็ปิดทองนะครับ ลึกๆเลยนะครับ นี่ครับ ลุงจงใช้ขยายเอาเนาะ ขยายเต็มที่เลย นี่นะครับด้านหลัง ขอบก็นุนขอบก็ ตั้งๆเลยนะครับขอบยังเป็นขอบอยู่นะครับตรงดูตรง ด้านหลังนะครับ ตรงใต้ฐานตรงฐานนะครับตรงด้านล่างนะครับ ขอบยังเป็นขอบอยู่เลยนะครับ เราส่องผ่านกระจกก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะ ถือว่าสวยอยู่นะครับนี่ด้านหน้า อันนี้ลุงจงไม่ได้ลงกล้องนะครับก็ใช้ขยายเอา ขอบกระจกก็แตกแล้ว เดี๋ยวลุงจงจะไปเปลี่ยนกระจกกรอบใหม่เนาะเปลี่ยนกระจกใหม่ ก็ให้ชมบารมีพร้อมกันนะครับไปด้วยกัน ได้ นิมนต์มาใหม่ๆก็เอามาอวดเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับใครมีข้อมูลอะไรยังไงติชมก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับติชมได้แนะนำได้นะครับ ลุงจงก็ไม่ใช่เซียนเนาะ ได้มาก็ด้วยความชอบสะสมชอบเก็บสะสมชอบเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้แพงมากนะครับไม่ได้แพงมากก็เลย เช่าหามาไว้สะสม ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจลุงจงคุยใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องลุงจงประเสริมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ